สลามอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่ย่าจะพามาดูคุณยาย เขากำลังจะทำแกงหยวกนะคะ แกงหยวกใส่ไก่ แกงต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยอ่อนนะคะ ขอประทานอภัย แม่ย่าก็พูด โอ้โห ตอนนี้น้ำแกงของเรานะคะ พอเราผัดไก่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม คุณยายแกก็จะเอาน้ำเติมลงไปนะคะ เดี๋ยวพอน้ำร้อนเราก็จะเอาหยวกเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปใช่ไหมคะ ตอนนี้แม่ย่าจะช่วยคุณยายทำเนาะ เราก็เอาหยวก เราต้องแช่น้ำก่อนนะคะ แช่น้ำไม่ให้มันดำนะคะ หยวกกล้วยนี่มันจะเป็นสีดำ แช่น้ำเย็นนะคะ ให้มันสะดุ้ง สะดุ้งความเย็น พอดีช่วงนี้หนาวนะคะ นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คนให้เข้ากันเนาะ นี่ค่ะ นี่คุณยายแกบอกให้แม่ย่าบอกว่าให้เติมให้หน่อย นี่ก็มีผักที่เราหาได้ตามรั้วบ้านเรานะคะ อันนี้ก็คือจะข้านนะ เราซอยเป็นแว่นๆ นี่ก็คือสมุนไพรทางเหนือของเรานะคะ ถ้าเราห่อนึ่งเราก็หั่นเป็นท่อนๆ นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พอมันสุกใช่ไหมคะ เราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ นี่เขาเรียกว่าแกงหยวกของคนเมืองคนเหนือเราเนาะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกกันนะคะ นี่น้ำแกงของเราก็เริ่มเดือดสักพักแล้วนะคะ เครื่องแกงของเขาวัตถุดิบเราก็ใช้นะคะ มีข่า ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม กะปิ แล้วก็เม็ดผักชี แล้วก็ลูกมะแขว่นเนาะ ตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เกลือหน่อยหนึ่งนะคะ นี่เขาเรียกว่าแกงต้นกล้วยอ่อนนะคะ ผักนี่แม่ย่าก็ไปเก็บตามรั้วบ้านเนาะ ก็มีผักชะอม ผักปูนก ภาษากลางก็บอกว่าใบชะพลูนะคะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็คือแกงแบบสูตรคนเมืองเราเนาะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสลองทำดูนะคะ ขอประทานอภัยที่แม่ย่าลัดขั้นตอนนะคะ ตอนที่ไปตัดต้นกล้วยนะ คุณยายไปแต่เช้าเลยค่ะ อยู่หลังบ้าน สวนของเราที่หลังบ้านนะคะ แกงแบบนี้เขาจะแกงใส่วุ้นเส้นนะคะ กำเมืองเขาเรียกว่าเส้นฮ้อนเนาะ เส้นฮ้อนเจ้า นี่ค่ะ พอต้นกล้วยนะคะ สุก แล้วก็ไก่สุก เราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ นี่ก็แล้วเราก็ใส่ผักทุกอย่างนี่ค่ะ เพราะว่านี่ก็คือเพิ่มความหอมความอร่อยอยู่ตรงนี้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ผักทั้งหมดนะคะ ลงไป นี่ค่ะ ร้อนปุดๆ เลย หอมหอม หอมสมุนไพร แล้วเราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ปิดฝานะคะ ประมาณ 5 นาที เราก็พร้อมเสิร์ฟได้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เสิร์ฟนะคะ นี่ค่ะ แกงของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ รูปลักษณะก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ มีสมุนไพรนะคะ มีไก่ มีต้นกล้วยอ่อนนะคะ มีวุ้นเส้นนะคะ เสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆ อันนี้ข้าวกล้องนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะก็เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ก็คืออาหารเช้าของคุณยายนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่ติดตามรับชมแม่ย่า กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ